โมดูล 4 การสร้างวัฒนธรรมแห่งความสุข สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่คอร์สการเรียนภาษานำพาชีวิตเป็นสุข นี่คือคอร์สการเรียนของคุณ EP 14 สู่คอร์สการเรียนเกี่ยวกับวิธีการใช้ภาษาเพื่อสร้างวัฒนธรรมแห่งความสุข ในคอร์สเรียนนี้เราจะสำรวจผลกระทบอันทรงพลังที่ภาษาสามารถมีต่อสภาวะทางอารมณ์ของเรา และสภาวะทางอารมณ์ของคนรอบข้าง คำพูดที่เราใช้ น้ำเสียงที่เราพูด และภาษากายที่เราแสดง ล้วนส่งผลต่อวิธีที่คนอื่นมองมาที่เรา และวิธีที่พวกเขาจะตอบสนองกับเรา ในคอร์สเรียนนี้เราจะพูดถึงเทคนิคเฉพาะการใช้ภาษาเพื่อสร้างสัมพันธภาพ สร้างสภาพแวดล้อมเชิงบวกและยกระดับจิตใจของคนรอบข้างของเรา เช่น การเลือกคำและวลีเชิงบวก การใช้ภาษาที่เห็นอกเห็นใจและหลีกเลี่ยงภาษาเชิงลบและคำวิจารณ์ แนวทางการพัฒนาองค์กรสร้างความสุขในที่ทำงาน แต่ละแห่งจำเป็นต้องอาศัยการออกแบบเฉพาะที่เหมาะสม และสอดคล้องกับบริบทของตนเองและองค์กรนั้นๆ ทั้งปัจจัยคุณลักษณะส่วนบุคคล เช่น การยอมรับข้อตกลง 2. การมีส่วนร่วมในทุกระดับ 3. ความสัมพันธ์ทางบวกและบรรยากาศในที่ทำงาน 4. ความประทับใจในคุณค่าของงานที่ทำและเพื่อนร่วมงาน 5. ลักษณะของการสื่อสารที่ดีเป็นต้น ซึ่งสิ่งเหล่านี้เราสามารถที่จะฝึกและนำมาใช้ได้ดังต่อไปนี้ ขั้นตอนที่ 1 การกำหนดค่านิยมเชิงกลยุทธ์ ค่านิยมเชิงกลยุทธ์คือความเชื่อพื้นฐานเกี่ยวกับสภาพแวดล้อมขององค์กร ขั้นที่ 2 พัฒนาค่านิยมทางวัฒนธรรม คือค่านิยมที่พนักงานบุคลากร ต้องการที่จะปฏิบัติเพื่อให้องค์กรนั้นสามารถดำเนินงานตามค่านิยมเชิงกลยุทธ์ ซึ่งอยู่บนพื้นฐานความเชื่อขององค์กรที่ว่าองค์กรสามารถประสบความสำเร็จได้อย่างไร ขั้นตอนที่ 3 การสร้างวิสัยทัศน์ วิสัยทัศน์คือภาพรวมขององค์กร ว่าจะเหมือนหรืออยู่ณจุดใดในอนาคต องค์กรหลังจากที่มีการพัฒนาค่านิยมเชิงกลยุทธ์และค่านิยมทางวัฒนธรรมแล้ว ก็จะกำหนดวิสัยทัศน์ขององค์กรนั้น ขั้นตอนที่ 4 การเริ่มดำเนินกลยุทธ์ เป็นการสร้างค่านิยม และเริ่มปฏิบัติเพื่อบรรลุตามวิสัยทัศน์ที่ได้กำหนดไว้ การเริ่มต้นดำเนินกลยุทธ์มักจะครอบคลุมหลายปัจจัย ตั้งแต่การพัฒนาการออกแบบองค์กรไปจนถึงการสรรหาและการฝึกฝนอบรม พนักงานบุคลากรที่มีค่านิยมร่วมกัน ขั้นตอนที่ 5 การเสริมแรงพฤติกรรมทางวัฒนธรรม การเสริมแรงพฤติกรรมทางวัฒนธรรม เราสามารถที่จะกระทำได้ในหลายรูปแบบ รูปแบบแรกคือการจัดระบบให้การให้รางวัลสำหรับผู้ที่มีผลงานตั้งใจจริงทำงานเพื่อองค์กรเสียสละเพื่อองค์กร ซึ่งจะต้องตอบสนองต่อความต้องการของพฤติกรรมในหลายๆด้านเพื่อให้เกิดค่านิยมแก่พนักงาน เมื่อจบคอร์สเรียนนี้ เราจะเข้าใจที่ดีขึ้นเกี่ยวกับวิธีการสร้างวัฒนธรรมแห่งความสุขและวิธีการใช้เทคนิคเหล่านี้ในชีวิตและอาชีพของเรา เรามาเริ่มต้นการเดินทางนี้ไปด้วยกัน การใช้ภาษาเพื่อสร้างวัฒนธรรมแห่งความสุขกันเถิด ในบทถัดไปเราจะพูดถึงภาษาเชิงบวก และวิธีภาษาสามารถส่งเสริมสุขภาพจิตและความเป็นอยู่ที่ดีของเราได้อย่างไร ขอบคุณที่ร่วมเดินทางมาด้วยกัน และพบกันใหม่ในคอร์สเรียนถัดไป สวัสดีครับ